อืมก็อันนี้นะ
ไทยบอกใครอันนี้รู้มาชักเนี่ย
โบบอกให้แฮะ
ว่า
บอกให้แฮะ
ไทยบอกใครท่านี่
อืม
มันมันมันเป็นบ่อย
เนาะ
อืม
อืม
เฮ้ยรวมไปสักนั่นนะเฮ้ย
ไม่แตวไม่โคแลน ไม่แดงไม่ดูนี่เพิ่นหน่อย
เออไม่แดงนี่เด็ดหรอ
อืม
อืม
ทานนี่ก็ไม่หมดเห็น
ครับ
เออ
พวกนี้นี่โอ้แน่นอนเลยเนาะ
อืม โอ้
โอ้คนบอกบ้าของเขายิ่งจิตเดือดร้อนเลย
นั่นน่ะ
อืม
นั่งได้ปวด
มันปวดนะ
หมดแห้ง
อืมแห้งเดี๋ยวจะ
น้ำนี่คือบดว่ะ
ฮะ
น้ำนี่คือบดว่ะ
ปวด
อืม
ปวด
ว้าเอาแล้ว
อืม
ใส่น้ำมันกำ
ครับ